เปิดโปรแกรมละครเรื่องอีบัวกับไอ้ขวัญ “เพื่อน - เดนิส จับมือเสิร์ฟเคมีใหม่ย้อนวันวานแห่งทุ่งบางกะปิ ในละครเรื่องอีบัวกับไอ้ขวัญ ช่อง สาม พร้อมเสิร์ฟละครฟีลกู๊ดแห่งปี อีบัวกับไอ้ขวัญ ที่จะพาแฟนละครทุกคนบุกท้องทุ่งบางกะปิ ลุ้นไปกับเส้นทางความรักของอีบัวกับไอ้ขวัญ ที่ตกกระไดพลอยโจนมาแต่งงานกัน เรื่องวุ่นๆจึงบังเกิดขึ้น ผลงานของผู้จัด “ไก่-วรายุฑ มิลินทจินดา” แห่งค่ายเลิฟดราม่า ที่ได้ผู้กำกับฝีมือดี “เกรย์-ชัยยุทธ ชูศักดิ์ไพบูลย์” มากำกับการแสดง พร้อมต้อนรับการกลับมาของพระเอกหนุ่ม “เพื่อน คณิน” ที่จะมาสวมบทบาทเป็นขวัญ นักเลงหัวไม้ชอบทำตัวเละเทะ แอบหลงรักบัวมาตั้งแต่เด็ก ชอบแหย่ชอบแกล้งอยู่เสมอ ประกบคู่กับการก้าวขึ้นเป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรกของ “เดนิส เจลิชา” ซึ่งรับบทเป็นบัว สาวงามแห่งบ้านดงขาม ผู้ที่ทำให้หนุ่มๆในหมู่บ้านหัวใจสั่นหวั่นไหวทุกครั้งที่ได้เจอ งานนี้แม้จะเป็นการโคจรมาเจอกันครั้งแรก แต่เคมีของทั้งคู่รับรองได้เลยว่าเต็มไปด้วยโมเมนต์สุดฟินที่มาพร้อมกับความฮา นอกจากนี้ยังมีทัพนักแสดงมากฝีมือ ไม่ว่าจะเป็น ยูโรทันทัศน์ พี่กิ่งสุริยเรศ แป้งสรัญชัด เพ้นกฤตการ โย่งเชิญยิ้ม โหน่งเชิญยิ้ม ตีดอกสะเดา บิ๊กศรุต น้ำฝนสวงสุดา โกสินทร์ราชกลม แป้งพัสชน อาไทยกลมกิ๊ก ผักไผ่ปารีณา นิต้าพิญญดา พลอยวรรณนพ น้องมีย่ามินรยา และอีกมากมาย การันตีได้เลยว่าช่วงเวลาหนึ่งทุ่มตรงของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มอย่างแน่นอน อีบัวกับไอ้ขวัญบทประพันธ์โดยยักษ์ บทโทรทัศน์โดยวรรณสอน เป็นเรื่องราวของบัวสาวสวยแห่งหมู่บ้านแดงขาม ที่เป็นที่หมายปองของหนุ่มที่พบเจอ จับพลัดจับผลูต้องแต่งงานกับขวัญ ผู้ชายที่เธอเกลียดที่สุดในชีวิต เพราะว่าเขาเป็นลูกชายของอริของพ่อ แถมยังบอกว่าเธอไม่สวยขี้เหร่ ขวัญเป็นผู้ชายที่เกเรไม่ได้เรื่อง ไม่รู้ว่าเธอจะฝากชีวิตกับเขาได้ไหม แต่เมื่อได้มาอยู่ด้วยกัน พบว่าเขาไม่ใช่คนที่ไม่เอาไหน ส่วนขวัญแม้ปากบอกว่าเกลียดบัว แต่การกระทำช่างตรงกันข้าม ลึกๆในใจแล้วขวัญหลงรักบัวมานาน สิ่งที่เขาต้องทำคือทำให้บัวรักเขาให้ได้ แม้จะต้องผ่านด่านพ่อตาตัวแสบ แถมกำแพงที่บัวตั้งไว้สูง เขาก็จะทำลายมันหมดสิ้น เขาจะใช้ความรักมาทำลายความเกลียดให้ได้ การแต่งงานที่เริ่มต้นจากความเกลียดจะเปลี่ยนเป็นความรักได้หรือไม่ มาร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับไอ้ขวัญ พิสูจน์ตัวเองจนทำให้อีบัวรักเขาได้ในที่สุด ติดตามชม อีบัวกับไอ้ขวัญ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกา เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ทางช่อง สาม ห้ามพลาด ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม พลัส